สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไป ท้าทายหิมะ จะไปข้างนอก แต่ก่อนจะไปดูสภาพหัว เรามาเข้าเครื่องอินฟราเรดเนาะนะคะ เข้าจนหน้ากระขึ้นหมดแล้ว เข้าเครื่องอินฟราเรดก่อน เพราะว่าให้มันร่างกายมันอบอุ่นก่อน เดี๋ยวจะไปท้าหนาวกัน เดี๋ยวรอดูนะคะ มามาเดิน Kom op. โอ้ย พี่เตีย เดินย่องเชีย ไป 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 ใช่ เออ หมาก็วิ่งเล่นสนุกเลย ไหลมาทุกวันเลย ความเย็นสังเกตได้หน้าเริ่มแดง <laughs> หน้าเริ่มแดงค่ะ เออ อู้ แต่ ไม่รู้ละใส่มาหลายชั้นมาก
<laughs> เริ่มร้อนแล้วล่ะ
<laughs> เออ
เดิน ขาแบบเริ่มเริ่มไอ้นี่ละติ๊ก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 
เริ่มจิกๆแล้วใช่ไหม หิมะตก ดีมาก Ja, zo. Ja. Woehoe. <laughs> Woe.
<laughs> ลมแรง เดี๋ยวหาดูเป็ดกันพี่ตี้บอกเป็ดอยู่ใต้ไหนวะ เหรอ มันก็ขนหน้ามันมีขนไม่เป็นไรหรอกเจ้ อันนี้ไม่ต้องพัชออนเลยนะ ได้ความเย็นจาก จากหิมะทำให้หน้าเราแบบ โอ้โห ไหม้แดงเลย
ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เท่านี้ก่อนเนาะ เอามาให้ดูกันแค่พอเผินๆ แบบให้ดูว่าที่นี่ช่วงที่หิมะตกมันเป็นแบบประมาณไหน แล้วก็คนที่นี่เขาทำอะไรกัน ช่วงโควิดนะคะ
เออ
แต่ก็ทุกคนก็ออกมาเดินเล่นกัน แต่เดินเว้นระยะห่างนะคะ เมตรครึ่ง แต่ก็โอเคค่ะ สบายๆ ชิลๆ ก็ขอจบแค่นี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมานำเสนอใหม่ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก สวัสดีค่ะ